โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนนอมยอมขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาทูพร้อมดอกคำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิรำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
คุณแม่รำสวยมากเลย
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23 เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิยอนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินขวาห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซอบเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นน บ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
สวยมากมากเลย คุณแม่รำสวยมากเลยเนาะโอ้
สาธุ
จ้ารำสวยอ่อนมากเลย
ชื่อมณีรัตน์ศรีเสนค่ะ
อ๋อ
โอ้คุณ
ค่ะ
คุณแม่มะ
มณีรัตน์
วารีรัตน์ใช่ไหมคะ
มานี
มณีรัตน์
มณี
มณี
ศรี
รัตน์
รัตน์มาจากไหน
เสน
มณีรัตน์ศรีเสน
คะ
ตอนนี้มาจากกรุงเทพแต่
โอ้
อดีตเป็น อาจารย์นาฏศิลป์โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม
โอ้ไม่น่าล่ะถึงลำสวยมาก
ว่าแล้ ว นึกว่าแล้ว
อาจารย์แม่
อ๋ออดีต
นาฏศิลป์นะคะ
นาฏศิลป์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม
โอ้โห
แต่จาก อนุบาลมาตั้ง8 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
จ้าแต่โอ้โหอ่อนช้อยมากค่ะ
เลย
ก็
ขอบพระคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะโอ้โหสวย
มาจาก
ขอบคุณทุกคน
มากๆเลย
กรุงเทพ
นะ
อ่อน
ค
ยูทูบเบอร์ที่น่ารัก
ช้อยมากเลยค่ะ
่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้าโอเคก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่จะถามช่องแต่ละช่องเอามาแม่จะกด แล้วก็จะให้ลูกหลานเขาช่วยกด
จ้า จ้า
อืม
ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
ย่านิ่มกกตูม
แม่ออฟกกอกค่ะ
and Family
แม่ออฟกกอก
ออกกกอก
ค่ะ
ลุงเสือภาษา Channel ค่ะ
เสือภาษา Channel
ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อันนี้นาลุงพล
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะต้องไป